เตรียมยัง นี่อันนี้นะอันเนี้ยเนื้อโปกขาวนะเลยเนาะ
แม่น
หนึ่งข่าว ทางฝั่งลาวเขาที่หนึ่งใส่หัวโอ้โห โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ้อช่วงแลงๆเนาะพี่น้องเอ้ยมาตลาดหลักแปดพี่น้องยามแลง พายุเนาะพี่น้องที่นี่ก็ฟ้าดังอีหยังอยู่เนาะมาซื้อเครื่อง มาซื้ออันพวกประเภทแบบว่าเครื่องอันผ้าแล้วก็เลื่อยอิหยังนี่แหละ จะมาพี่ เอาอยู่แล้วผู้สาว มาตลาด มาซื้อเครื่องซื้อเลื่อยตัดไม้เนี่ยพี่น้องหลายอย่างอยู่เนาะ นี่มากับผู้วงมื้อนี้นะ
ผู้สาวนี่นะ
หลายอัน หลายมื้อเนาะ หลายมื้อ โดยก็ถ้าลุ้นกันพี่น้องว่าเป็นของไผเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็มาซื้อก่อนจักสิมีหรือบ่เพราะว่าน้องราตรีก็บ่เคยมาซื้อพี่น้องพวกประเภทเลื่อยอิหยังนี่หั้นนะ ก็ตั้งแต่ช่วงแต่เก่าก็ซื้อตลาดใหญ่พู้นเนาะแต่ว่าอันนี้มาตลาดหลักแปดหั้นนะ จั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ก็มีทางแม่ใจดีเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยฝากเงินมาทางอ้ายพามีแต่ว่าอ้ายพามีเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปอ่าขอนแก่นเนาะไปเวียกพี่น้องก็เลยว่าฝากมาทางน้องราตรี เลยมาเลาะมื้อนี้ก็ มาเลาะซื้อเครื่องให้เพิ่นเนาะก็ถ้าลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าเป็นของไผเนาะโดย แล้วก็ไปกันเลยพี่น้อง มากับผู้วงพี่น้องเอาสบายดีเด้อ ไปเลาะนำกันพี่น้องมื้อนี้ ไปพี่น้องบาดนี้ฟ้าฝนก็สิตก แม่นบ่ เบิ่งเนาะ บ้านนี้เนี่ยเป็นเขาสิปิดแหละ ผ้าผ้า ผ้าที่เกี่ยว
อ่าบ่
เดียวนี่บ่
อ่าบ่อ่าบ่
ปิดตาเนาะคนที่โต
มีง่ายบ่บ่บ่
บ่อันน่ะมันมันเป็นผ้าแบบไหนแบบเฮาเฮาพันไปเลย มันบ่ได้ยาวแบบนี้ นี่บ่ค่ะ
อ่ะตัว
ผ้าผ้าประมาณนั้น ว่าที่ต้องสั่งอันนี้ โคมผ้า ยก
หางตาหางหยา
ยกเลยค่ะ
ลงมาวะ แสนหนึ่ง
คือใหญ่แท้
นี่ตัวใหญ่
ก็สำนีและพอดีขักเนาะ
เออ
ที่จับเลยเนาะ
เท่าไหร่สาตอนนี้นะ
เท่าไหร่วะแสนเก้า
ขักเลยเนาะ
อืมใส่ทำไว้
แบบนั้นบ่เอาแบบนั้นบ่
แต่มันปักไม้หัว จอด ตัวนั่นผักกวดอ่ะ เขาอยู่เขาอยู่ภูเขา
ตาเหลื่อมอยู่ เป็นมืดๆเลยทางฟ้า
เอา
เอาได้เลยแต่สิโกขาดได้เลย ถ่ายวิดีโอไปใกล้ๆพ่อข้าเลยหาเฮ็ดหาพ่อข้าแล้วรอเลย
เอาเสียม เสียมคือบอกไม่ใส่ด้ามนะ
เดียว
จำนี่แล้วพอดีขักเนาะ
แม่น
เห็นอยู่บ่นี่เห็นเขาอยู่บ่ โทษนะน้ำพอค่ะ
ได้เป็นว่าเป็นหลักฐานบ่รู้อะไรอย่างพูด
ตายไหม
อย่างพูดเลยนี่ค่ะ หรือว่าเอาไปไล่ชดหรือว่าอะไร ฮะ เอามาดู ถ่ายถ่ายวิดีโอไปไล่ชดหรือว่าเห็นอะไร
ถ่ายไปนี่แน่ถ่ายลง YouTube
เออว่าเขาของใจเลยดิเขาอยากพูด
ก็ ผู้บ่าวคนใดอีก
ทางนี้อย่างยังครับ
มาเขากล่องน้ำได้เด้อ
นี่พวกก็มาที่ยากที่ยากเอา
ย่านหยังเขามาโลด
มาข่าวน้ำหมดแล้ว มาเลือกเสียงซอยนี่นะ นี่ว่า แบบนี้บอก เกี่ยวนะอันนี้มันแม่
ใช้รถมันเด้อ
มันบ่มีบ่ด้ามแบบนี้
เท่าไหร่ กี่เห็นอะไรจากใครพูด
ป้าเป็นตายากเลย
นี่แบบนี้ก็มีนี่ นี่นี่นี่ เด้
สาย
เด้ แต่ว่ามันยาวบ่
โอ้มันยาวแม่แบบนี้แล้วมันบ่แม่นแบบนี้นะ
เออ
อันนี้มันใหญ่โพด มันก็บ่แม่น ใหญ่แล้วก็บางเวลาเราไปตั้งก็หักไว้ พอค่ะเอ้ย ตัวนี้เท่าไหร่ค่ะ
เออแสนสี่ นะ
เอาเสียมเสียมยัง
ข้าวหาพันสี่
เอาเสียมสอง ค่ะนะเบิดเลย เลือกว่าค่ะค่ะ คิดตะขักเนาะเฮ้ยเนาะตัวนี้เนาะ
เออนั่นนั่นแหละไปพันน่ะ อันนี้มันพันยากพันไม้ใหญ่มาได้นี่
พัน พันไม่ใหญ่ก็หักแล้วมันบางเนาะ
แมน เอาแบบนี้โลด
ก็ยานเด็ก
ก็ได้
เลือกผ้าเลือกอีจังพี่น้องเนาะเสียงรถก็หลาย
เออ
ดวงเท่าใดล่ะแบบนี้
ตัวนี้ฮะเจ็ดสิบก็ได้
มันหนาเนาะแบบนี้เนาะ
หนาค่ะมันบ่ฮัก
ตัวนี้บาง
เออ คือว่ามันบางพันไม้ใหญ่มาได้เขาทางทาง
ๆมันทางหยาสำหรับทางหยามันบางโพด
ทางหญ้าอัน ทางหญ้าอันเครือซื้อๆอันนี้ครับ
อืม
เครือเกาะน้ำ สวนอันนี้น้ำต้นไม้ต้นหญ้าแล้วเขาเกาะลง
แบบนี้นะคะ
แม่น เอาไปสองกันเลยไป
ยำกับเสีย
เตรียมกับสอง
ส่วนตัวแบบแบบนี้นะ
หาที่พัน เดี๋ยวเอาได้
ให้มันมาอยู่ตรงนี้ก็ได้มันจังมันจังแจ้ง เอาส่วน
บ่บอลน่ะ รวดผ้า
ราคาค่า
ข้างนั้นอยากมืดๆพี่น้อง เปลี่ยนข้าง
ลืมส่งก่อน แบบนี้เลยไปขวดถ่านค่ะแล้วไปเนาะ ดวงเขาเดี๋ยวจะ
สี่สิบพันครับ เกียร์ทานเกียร์เหงื่อขวดเหงื่อ
ตลาดก็เริ่มปิดแล้ว <laughs> เริ่มปกผ้าหยอกผ้ายาง เริ่มปิดร้านแล้ว
ค่ะพอดี
<laughs>
<laughs> ขอค่ะ ขอค่ะเบิ่งเด้อ ขอค่ะครับ
เกียร์รวด
ตรวจเสียมันนึง จะบ่มีบ่อันเลื่อยตัดใหม่เห็นเป็นสองคนค่ะ
เออมึงมีอะไรตัวนี้
บ่มี แม่นเนาะเฮ้ยเนาะเฮาเว้ากันนะแม่นเนาะ
นี่ของกินมือนี่ครับ เนี่ยเห็นลาบเป็ดห่าเหรอ
ส่วนนะ
เยอะเยี่ยม
ส่วนนะอันหนึ่งเท่าไหร่ก่อน
ห้าสิบพัน ภาพสี่สิบ
ส่วนนะอีกอันหนึ่ง
ครับ
เขาค่ะสิปิดห้านแล้วเนาะมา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 บุก
มาเหมามาเหมา
มาเหมามาเหมา
บุกดอกกันมาเหมา
มาเมาบัดบัดท้ายติ
คือสิบ่ตกแล้วบัดนี้มันเละเอามายาก
เออเตรียมเก็บพระท่าฝนจะซื้อจากฝนตก
เลื่อยนะห้านเทิงเนาะเลื่อยห้านนี่บ่มี
แม่ งานเรือคนปิดเดี๋ยวได้หา
แต่ว่าอันนี้นะเฮ็ดเป็นชิ้น
มาหนึ่งโมงเช้า ได้
เขียนชิ้น
ได้
พอดีผักไอ้น้อยเนาะ ใครก็บ่กล้าใครก็บ่กล้าเข้ามาเนาะแบบนี้
อันนั้นหญ้าเนาะ <laughs>
ยับตัวไหนหาดูเนาะ
รุ่นไหนได้
ว่า
ข้าบ่จักมันบ่แม่นติ เคยมาซื้อน้ำเทีเดียวเนาะ
ได้
ซื้อหลายอันก็ลดให้นำ
แม่นแม่น วันที่หก
<laughs>
ปวดก็
ร้านเพิ่นก็เริ่มปิดเบิดแล้ว
มีครบสุดเด้อพี่น้องมาแวะได้ตลาดละแปด
<laughs>
<laughs> นี่ อันนี้นะอันแนวแนวโปกขาวเนาะเนาะ
แม่น
หนึ่งข่าว ทางฝั่งลาวเขาที่หนึ่งใส่หัวโอ้โหทางบ้านอื่นเขาที่หนึ่งใส่มวยบอกเลยว่าจังได มันมีสองชนิดเนาะอันนี้เป็นมวยมีขาว อ้ามีครบสุดเลย เดือนใหม่นี่มาเมาเลยแหละ มีแต่มามาซื้ออันเครื่องมันเพราะว่าเครื่องมือเฮ็ดเวียกเนาะอันเนี้ย เสียมก็สำคัญเนาะพี่น้องส่วนนี้เหมาะสมกับเฮ็ดทาน ก็ถ้าลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเป็นของไผเนาะยังบ่ทันบอก มีแต่มาซื้อไว้เนาะมาตลาดมาซื้อแนวกินแล้วก็พอดีมาเลาะซื้อเลย ฝนตกเลยพี่น้องพายุ ลมลม ย้านฝนห้ามกับปานนั้น มาแล้วก็เลยว่ามาซื้อเลย
สองสามรายการ สองสาม
สอง
รายการ
อันอันน่ะเสียมน่ะอันละก็
เราหาพัน ใจรถเราจะซื้อรถไถ
ไป ซื้อซ่องอัน แต่ละคนบอกมีสอง ซื้อซ่องพนาซื้ออันน้องราตรีสาวลาว สาวลาวภาษาไทย
น้องลาตีสาวลาวภาษาไทยบ่
ลงยังก่อน
น้องลาตี
น้องน้องราตรีสาวลาว
ลาวสาวลาว
อันนั้นน่ะ สาวลาว มีแต่คนลาว สื่อไทย เอาไว้
เดี๋ยวซื้อรถไถสามแสนสี่พันหรือสามพันเนาะ
สามแสนสิบพัน สามแสนสิบพัน รุ่นไหนเท่านั้นนะ
สามแสนสามสิบ สามเก้า ชุดไห่เจ้ากับสามแถมเสียมใบหนึ่ง <laughs> หนึ่งสองสามแสนห้า ทอนสี่สิบพัน ขอบใจ
โดย
จ้า มียังขาดเรือมาใหม่เดี๋ยวใส่ถุงให้ก่อน
ใส่ข้างในนั่นเด้อพยานนะ
จ้า
แต่มันมีอ่ะ โอ้ย เป็นบินเนาะพี่น้องเฮ็ดบินมา บัดไปซื้อนั่นจังให้เพิ่นเขียนใหม่ เพิ่นลดให้ เก้าพันบ่หรือสิบพัน พัน พิมพ์เป็นซองอะทางนั้นก็ กระของยังบ่ได้ไป
เครื่องหลาย ไม้พอกไม้พลอย
ร้อยสอง ขอบใจ
ไป ไป ไปพูดแบบนี้ขอบใจคือกัน
ขอบใจ
ไปก่อน
ไป
ไปทางนี้ก็ได้ เอาซื้อมาหาซื้ออันยังก็เลื่อย เข้าไปก่อนได้บ่เฮ้ยมันยังไกล
แล้วขอเขียนน่ะจะเขียนใส่อะไร
อ่า
แสนห้า
บ่อันนั้นเท่าใดเท่าใดก่อน
แสนหนึ่ง
ก็เขียนแต่แสนหนึ่งหั่นแหละเขียนเพิ่มหั้นนะ
อ๋อนึกว่าเพิ่มเงินขึ้นนี่สิดอก
บ่หมายความว่า <laughs> ซื้อแล้วก็เขียน
ข่อยก็คิดใกล้ๆอันนี้ข่อยก็ได้
แบบว่าเขียนอันนั้น
ว่าอะไรแม่
ซื้อห้านสองห้านเนาะก็เลยเขียน
เพราะว่ามีเด็ก น้ำมัน ขาจุ๊บ
บ่อยากได้เลื่อยแต่ว่ามันบ่มี
แสนหนึ่ง แสนหนึ่งบอก
แม่น่ะ บ่ได้รุดติ
ฮะ
บ่รุดบ่
รุดได้เท่าไหร่
เห็นคนต่อเป็นเจ้า เนาะ
ฮะ โทรศัพท์นี่นะเดี๋ยวนะบ่ได้ใหญ่ไปไหน
โอ้ยน้อยๆหนึ่งรุดแล้วนะ
ก็เลยเอาของแล้วว่าโอ้ย
เดี๋ยว
รุดได้เท่าไหร่
โอ้ยเคยมาซื้อนำอยู่รุดแล้วนะ
ฮะ แมนขนาดน้อยลำลานานนี่อันใหญ่ยักษ์ใหญ่ตัวนี้นะ
เอาใส่เลยเอาใส่ นี่น้อยนึงอันนี้นะ
รุดได้รุดได้เท่าไหร่ รุดได้รุดได้แปดสิบก็ได้บ่โอเค ได้ละ
ใส่แบบเงินย่างเลยเนาะ
ยังยังเอาเครื่องก่อนเอาเครื่องให้เจ้าก่อน
ไป รุดรุดสาวพันเนาะใจดีแฮงไหมคะ ให้ความมีได้เคยมาซื้ออาหารเพิ่น
เอา
โอ้ยเนาะ แล้วขอเขียนจะบินใหม่บ่ด้วยขอเขียนเพิ่มไป
เอาเอาเอาบิลนี่เลยแหละ
มีแต่เขียนราคาเปลี่ยนราคาบ่
บ่ก็ใส่เพิ่มนั่นเลยเพราะว่าซื้อร้านนั้นแล้วก็
บวกนะ นี่ไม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 ่ใส่นะ อ้ามีกับนักแนวมีค่ะ
มาซันแค่ร้อนนี่นะ มีหอดเคียงหอดหยังเนาะมีครบสุดเลย ได้แล้วโจกวันนี้เป็นเรื่อยบ่มี
ก็ ยี่สิบหกป้าแปลมา
แม่บอกให้เขียนหาสิบมาบวกตัวนี้เงินรวมตัวนี้
อืม
ซื้อไปยังคือเฮ็ดหยังเฮ็ดสวน
แบบซื้อให้เพิ่นเพิ่นหั้นนะแบบมีอันผู้ใหญ่ซื้อให้ ซื้อไปให้เพิ่นต่ออันนี้ จ้า
เดี๋ยวเด้อ ยายอันนี้
ไปมื้อหน้าสิมาอุดหนุนใหม่
จ้ามาโลดเดี๋ยวขอรุ่นให้
มามา มาซื้อปลาพี่น้องตอนแรกนะมาซื้อหมูนำหั้นแหละเนาะปลาทู โลหนึ่งนะพี่น้องมื้อนี้นะ เพิ่นปิดเอ้ยบ่แม่นหมูนะมันเบิดเนาะ เพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องก็สิเบิ่งไปเบิ่งข้างนอกเนาะไปซื้อหมูอีก ก็ซื้อเครื่องแล้วแหละพี่น้องไปไว้อยู่หม้องฝากรถมันหนักเนาะทั้งจกทั้งเสียมแล้วก็ เครื่องใช้หั้นแหละพี่น้อง ทั้งส้วนเสียมก็สองอันเนาะโดย เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็น้องราตรีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องค่ะพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี